เพราะว่าการใช้ไม้ขีดก้านเดียวเนี่ยถูกมากในการที่จะเผา ตอข้าวซังข้าวโพด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นความ ที่เราต้องดูแลให้ดีไม่ให้มีการทำเกิดขึ้นไม่เป็นเรื่องของการไถกลบหรือให้องค์ความรู้กับเกษตรกรให้ดีนะครับในปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญนะครับทางฝั่งนิติบัญญัติเองเราก็มีท่านจักรพงศ์ตั้งสุทธิธรรมรองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองนะครับเป็นประธานการพิธีการในการผลักดันพรบอากาศสะอาด ซึ่งก็รวมกับร่างของประชาชนและพรรคการเมือง6ฉบับ ได้ส่งเข้าสู่สภาแล้ว นะครับ เราเองเนี่ย ภายในประเทศเนี่ยตัวเลขหลายๆตัวเนี่ยชี้บ่งชี้ไปว่าฮอตสปอตในประเทศเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการลดลงอย่างมีนัยยะ นะครับแต่ว่า ก็เป็นน่าเสียดายเราไม่อยู่ในคนเดียวในโลก เรามีเพื่อนบ้านที่ก็ยังมีความ อาจจะเข้าใจน้อยหรือว่ายังไม่มีปัจจัยในการที่ตรวจสอบเยอะเท่าเรา นะครับเพราะว่ามันก็เขาเองเขาก็ปลูกพืชผลเหมือนกัน นะครับก็เลยมีการที่จะ ยังมีการเข้าใจผิดในการที่จะกำจัดซากวัชพืชเหล่านี้ขึ้นมานะครับผมเองเนี่ยเราก็ ให้ความสำคัญตรงนี้เรา มีความสัมพันธ์ที่ดีกับท่านนายกรัฐมนตรีทางกัมพูชาเมื่อวานนี้ก็มีการเจรจาเรื่องของทวิภาคีกันเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่หยิบยกมาพูดกันนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ก็เป็น ความโชคดีด้วยแล้วก็มี ปัญหาแฝงมาด้วยคือว่าราคาข้าวนี่ดีเหลือเกินนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทางพี่น้องประชาชนเองก็อยากจะ ทำครอปที่2ขึ้นมานะครับก็มีการเร่งเผาเร่งอะไรกันขึ้นมา ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะโอกาสนี้ก็เกิดขึ้นในกัมพูชาด้วยเหมือนกันก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ทั้งสองฝ่ายโดยท่าน รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศเองก็มีสายตรงถึงทาง counterpart ของท่านที่กัมพูชาด้วยแล้วก็จะมีการพูดคุยแล้วก็มีการแชร์ข้อมูลและมีการตรวจจับปราบด้วยนะครับ